เริ่มแล้วงานมหกรรมสุขภาวะทางปัญญาสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Soul Connect Fest 2025 ครั้งที่ 2 27 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคมนี้ สสส.สานพลังภาคี 100 องค์กร เนรมิตสามย่านมิตรทาวน์เป็นพื้นที่ Humanice ชวนทุกคนมาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ ดันนโยบายสร้างสังคมสุขภาวะทางปัญญา รับมือภาวะโลกเดือด พร้อมส่งต่อนวัตกรรมสร้างภูมิคุ้มใจ จัดเต็มผ่าน 200 กิจกรรม อุดช่องว่างคนไทยเหงาโดดเดี่ยว เสี่ยงสุขภาพพัง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญา 100 องค์กร จัดพิธีเปิดมหกรรมพบเพื่อนใจ Soul Connect Fest 2025 ภายใต้แนวคิด Humanice มาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ พาคุณไป Connect หัวใจความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ และการประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายความรู้สุขภาวะทางปัญญาครั้งที่ 2 หัวข้อ สุขภาวะทางปัญญา 68 จิตวิญญาณการร่วมทุกข์ความหวัง เปิดพื้นที่ให้นักวิชาการ ศิลปิน ดารา อินฟลูเอนเซอร์ และประชาชน แลกเปลี่ยนนวัตกรรม เครื่องมือ และองค์ความรู้ด้านสุขภาวะทางปัญญา เพิ่มขีดความสามารถในการเข้าใจตนเอง พร้อมขับเคลื่อนให้เกิดสังคมที่เกื้อกูลกัน
งานประชุมวิชาการสุขภาวะทางปัญญานะครับ จะเป็นการที่จะมีหลายๆคนนะครับ จะได้มาพบปะพูดคุยกัน โดยเฉพาะเราอยากเห็นคนรุ่นใหม่นะครับ และก็คนทุกรุ่นนะครับ ในการที่ได้มาค้นพบตัวเองครับ ว่าตัวเรานั้นมีความทุกข์อย่างไร มีความสุขอย่างไร แล้วเราได้ค้นพบความหมายของการมีชีวิตของเราหรือยังนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเมื่อเราค้นพบตัวเองแล้ว เราจะค้นพบผู้อื่นครับ อยากให้มาเจอเพื่อนที่ดีต่อใจ คนที่รู้จักนะครับ และได้ค้นพบว่าความสัมพันธ์นั้นมีความหมายอย่างไร ทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้สังคมเราจะพัฒนาไปมากนะครับ แต่เราบางครั้งก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกโหยหาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การที่เราได้ค้นพบว่าตัวเรานั้นมีความรู้สึกอย่างไร โกรธง่ายหงุดหงิดง่าย เหงา หรือโดดเดี่ยวหรือเปล่านะครับ แล้วมาเจอเพื่อนที่ดีต่อใจนะครับ ก็ทำให้เราค้นพบความหมายของการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคำว่าสุขภาวะทางปัญญานะครับ คือการได้ค้นพบว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแล้ว และเราจะทำอะไรให้มีความหมายต่อโลกใบนี้ของเราบ้างนะครับ เราจะแบ่งปัน เราจะดูแลคนรอบข้าง เราจะดูแลสังคมที่เราอยู่ โดยเฉพาะสังคมไทยที่บางครั้งจะมีความแตกแยก แก่งแย่ง แล้วก็หงุดหงิด เหงาว้าเหว่ปนกันไปนะครับ เราจะมาเยียวยาสังคมไทยนี้ด้วยกันได้อย่างไร เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับ ที่คนแต่ละคนจะต้องมาค้นพบทีละน้อยนะครับ โดยที่งาน Soul Connect Fest เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ ในการที่ค้นพบคำว่าสุขภาวะทางปัญญา เป็นสุขภาวะทางปัญญา เป็นปัญญาที่รู้เท่าทันถึงตัวเราเอง ถึงความสัมพันธ์ของเราต่อคนรอบข้าง และความสัมพันธ์ของเราต่อคนในสังคมทั้งหมดนี้นะครับ ก็หวังว่าอยากเชิญชวนนะครับ ให้ทุกๆคนนะครับ ที่มีความสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของ สุขภาวะทางปัญญานะครับ ได้มาเดินมาพบปะ แล้วสุดท้ายเราจะพบว่าสิ่งที่เราต้องค้นหานั้นก็มีอยู่แค่ใกล้ๆเราเองนะครับ ก็คือใจของเราเองครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจและก็มีความหมายมากนะครับ ตอนนี้อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ย บางครั้งก็อาจจะไม่เข้าใจตัวเองนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าเรารู้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยต้องการอะไร เรารู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไร มีความทุกข์ตรงไหนเนี่ย มางานนี้นะครับอาจจะได้ หนทางได้ลู่ทางที่จะกลับไปเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนอกเหนือจากการเข้าใจตัวเอง รู้ความคิดความรู้สึกของตัวเองแล้วนะครับ คนรอบข้างโดยเฉพาะอย่างเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะครับ เราจะได้มีความ คิดมีความเข้าใจนะว่าคนรอบข้างของเราคนในครอบครัวของเราทำไมถึงคิดต่างจากเรา แต่ที่สำคัญคือการเปิดใจให้กว้าง การได้พูดคุยกัน การได้สื่อสารกันนะครับ จะทำให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วทุกคนนั้นก็มีความคิดอะไรต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันทำอย่างไรเราถึงจะสามารถปรับให้เข้าหากันได้ และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ งานนี้ก็จะมีความหมายทั้งตัวเอง ทั้งคนรอบข้าง และแน่นอนนะครับ ไปถึงสังคมไปถึงชุมชนด้วย นั่นคือสิ่งที่เป็นความมุ่งหมายของงานของสสส.ที่เราต้องการจะสื่อตรงนี้ครับ
สุขภาวะทางปัญญานะครับ เป็นการที่รู้เท่าทันจิตใจของเราครับ มันจะส่งผลต่อทั้งสุขภาพทางกาย เพราะโรคปัจจุบันนี้โรค NCD ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราแพ้ใจตัวเองครับ เราแพ้กิเลส เรากินทั้งอาหารหวานมันเค็ม เราควบคุมตัวเองไม่ได้ แท้จริงแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือ ความกังวล ความเครียด ความรู้สึกว่าเราไม่มั่นคงนะครับ ดังนั้นเราก็จะกินมากขึ้น เครียดมากขึ้นจนไปสู่โรคซึมเศร้า หรือความก้าวร้าวที่ใช้ในสังคมนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ยาที่เรียกว่าสุขภาวะทางปัญญา การที่เรารู้เท่าทันแล้วเข้าใจจิตใจ ซึ่งบางครั้งจะเป็นจิตใต้สำนึก เราอาจจะไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับ แต่เมื่อเรารู้เท่าทันมันมากขึ้น เราจะควบคุมมันได้มากขึ้น ทำให้เราควบคุมพฤติกรรมของเราเองครับทั้งพฤติกรรมทางด้านร่างกายที่อาจจะกินจนเกินไป หรือพฤติกรรมทางด้านจิตใจหงุดหงิดโกรธง่ายนะครับ ตรงนี้ควบคุมได้หมดครับ และเมื่อเราค้นพบตรงนี้นะครับ จะพบว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่อคนรอบข้างจะดีขึ้นครับ แล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้น ดังนั้นสุขภาวะทางปัญญาจะเป็นยาสำหรับการเยียวยาทุกสุขภาวะครับ คือสุขภาวะสี่มิตินะครับ ก็คือสุขภาวะทางกาย ใจ สังคม และสุขภาวะทางปัญญา ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเยียวยาทั้ง 3 ข้อแรกได้เลยครับไฮไลท์ครับอาจารย์
ขอบคุณครับไฮไลท์ที่เด็ดๆของงานอย่างที่ทุกท่านเห็นข้างหลังนี้เลยจะเป็นนิทรรศการ Cocoon of Your Soul นะครับอยู่ที่ชั้น G ของสามย่านมิตรทาวน์ Cocoon of Your Soul ก็เปรียบเสมือนกับชีวิตเราที่เป็นตัวหนอนตัวหนอนที่เราเกิดมาโตมาแล้วก็ดิ้นรนไต่ไปตามสิ่งต่างๆที่คนอื่นบอกให้เราเป็นอย่างที่เราพยายามกับการเรียนพยายามกับการติวเพื่อให้ได้คะแนนที่ดีขึ้นพยายามกับการทำงานเพื่อให้ได้รายได้ที่ดีขึ้นได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นแต่ว่าถึงที่สุดแล้วเราพยายามไปเพื่ออะไรสิ่งนี้เราอาจจะยังไม่ทันได้ถามตัวเองหรือมองหาเรื่องที่มันตอบใจของตัวเราเองอย่างที่คุณหมอและอาจารย์วิเชษฐ์บอกครับพอเรามีสุขภาวะทางปัญญาเราได้รู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราจะค้นพบอะไรบางอย่างนิทรรศการนี้จะชวนให้เราเห็นว่าการเดินทางของตัวหนอนเรานั้นน่ะถึงที่สุดแล้วมันจะไปที่สุดที่ตรงไหนหรือเราพร้อมจะโบยบินไปเป็นผีเสื้อในแบบของเรานะครับแล้วพอจากชั้น G ครับจะเชิญชวนทุกท่านขึ้นไปที่ชั้น 5 ชั้น 5 นี้จะมีทั้งงานประชุมวิชาการอย่างที่คุณหมอได้กล่าวถึงไปแล้วก็จะมีหัวข้อประเด็นแล้วก็ความเปิดกว้างหลากหลายเรื่องมากครับแล้วก็ยังมีนิทรรศการที่ว่าด้วยแต่ละเรื่องที่ให้ทุกท่านได้เข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างเต็มที่เป็นนิทรรศการเรื่องการฟังนิทรรศการเรื่องสตินิทรรศการเรื่องการฟื้นคืนอย่างในช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องโควิดมันมีเรื่องเศรษฐกิจ บางทีเรารู้สึกว่าเราเก่งแล้วสภาพจิตใจเราเข้มแข็งแล้วแต่พออยู่ดีๆมีเหตุกระทันหันขึ้นมาแฟนบอกเลิก เจ้านายยื่นซองขาวเราตั้งหลักไม่ทันการฟื้นคืนคือศักยภาพทางสุขภาวะทางปัญญาอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาได้ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนิทรรศการเหล่านี้ยังมีบูธของภาคีครับเราเรียกว่า Soul Market มีภาคีที่ร่วมจัดแล้วก็ขับเคลื่อนงานสุขภาวะทางปัญญากับสสส.ทำในหลากหลายประเด็นหลายเรื่องเลยบางเรื่องเป็นงานอาสาบางเรื่องเป็นงานเพื่อสิ่งแวดล้อมบางเรื่องเป็นงานเพื่อเด็กๆเยาวชนแล้วทุกเรื่องโยงไปสู่เรื่องเดียวกันคือเรื่องจิตใจหรือสุขภาวะทางปัญญานะครับยังมีกิมมิคเล็กๆหลายอย่างที่เป็นกิจกรรมให้ได้เข้าร่วมอย่าง Humanize Cafe ด้วยอันนี้เวลาเราไปคาเฟ่ที่ไหนใช่ไหมครับเราอาจจะไปนั่งดื่มกาแฟนั่งชิลนั่งคุยกันเป็นคู่แต่เนี้ยเราจะไปเข้าคู่กับวิทยากรกระบวนการหรือกระบวนการของเราในการรับฟังในการใช้เครื่องมือต่างๆการ์ดไพ่หรือการ์ดเกมที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องจิตใจครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วยังมีอีกเยอะมากเลยครับทั้งงาน performance งานดนตรีทุกเรื่องกลับมาสู่เรื่องเดียวกันคือชวนให้ทุกคนได้รู้จักและก็เข้าใจตัวเองเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งกับผู้อื่นทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับโลกครับ
ครับผมก็ ผมได้รับชวนจากสสสนะครับแต่งเพลง ใหม่ สำหรับเป็นธีมงานของงานนี้นะครับชื่อเพลงว่าพบเพื่อนใจครับผมก็ แต่งจาก สุขภาวะหนึ่งที่เลือกมานะครับคือเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับการมีการเปิดใจเพื่อพบกับ ให้ พบกับ เปิดใจให้เพื่อนเพื่อนใหม่หรือว่าการมีให้โลกเต็มไปด้วยทุกคนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ความเป็นตัวเองไปเยอะมากเหมือนกันครับก็เป็นผมเป็นคนเพ้อๆอะครับผมก็ จะ ฝันว่าแบบถ้าโลกเรามีแต่ทุกคนเป็นเพื่อนกันน่ะมันก็คงดีนะไม่ต้องมีสงครามไม่ต้องมีคนขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคน ที่ชอบ มีความสุขง่ายๆนะครับแล้วก็มันก็เลยเอาจริงๆก็คือจะ เติมความสุขให้ตัวเองบ่อย <chuckles>
อย่างเช่น
ครับ อย่างเช่นมีงานอดิเรกครับมี
อาค่ะ
อ่านการ์ตูนทำกับข้าวเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆคือเอาความสุขที่มันง่ายๆไม่ต้องทำยากทำแล้วมีความสุขเลย
happy มากเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่า mood มันดีมากๆเลยแล้วก็ในตัวงานเนี่ยเหมือนแบบอยากจะทำให้คนทุกคนเนี่ยได้กล้าที่จะเปิดใจตัวเองเหมือนแบบเพลงที่พี่บอยบอกไว้อะไรอย่างเงี้ยอย่างอายอะเป็นคนกล้าเปิดใจอยู่แล้วแต่งานนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่บางครั้งอาจจะไม่กล้าหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบหรือไม่ชอบอะไรแบบไหนคืองานเนี้ยเปิดพื้นที่ให้ไปนั่งฟังการพูดคุยเสวนาแบบผ่านบุคคลหลายๆบุคคลที่เป็นเรื่องราว topic ดีๆทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งลานกิจกรรมที่แบบทำให้เราอะได้ connect กับจิตใจตัวเราเองอย่างแบบตามชื่องานเลยค่ะแบบว่าเป็นแบบ Soul Connect เราจะได้แบบ connect กับตัวเราเองข้างในแบบได้ observe ตัวเราเองข้างในค่ะถือว่าเป็นงานที่ใช้พลังงานมากนะที่จะ รวบรวมการทำอีเวนต์แบบนี้ขึ้นมาแล้วทำให้คนได้ connect กับเรื่องราวภายในของตัวเองอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีวัตถุที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบเจ๋งมากๆค่ะวิธีดูแลจิตใจอายเยอะมากแล้วแต่เลยว่าณ moment ขณะนั้นชอบแบบไหนอย่างเช่นแบบวันนี้รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอยากออกไปวิ่งก็จะมีการ plan ตัวเองว่าโอเคพรุ่งนี้วันนี้จะต้องนอนเร็วเพื่อพรุ่งนี้จะตื่นไปวิ่งเพราะว่าจริงๆการวิ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเราได้ตื่นเช้ามากๆเราได้ออกไปที่สวนสาธารณะวงเล็บไว้ในวันที่ฝุ่นไม่เยอะ <laughs> แล้วเราก็สามารถไปได้เวลาเราวิ่งไปร่างกายเราหลั่งเซโรโทนินทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยเดินแล้วก็เจอแดดแบบที่มันแบบ ตอนช่วงเวลารำไร6โมง7โมงคือสำหรับอายอะฟินมากซึ่งถ้าเกิดเรามาพูดอย่างนี้แล้วถ้าเรายังไม่ได้ลองไปทำอะจะไม่ได้เข้าใจคนที่ทำแบบนี้แล้วเท่านั้นจึงจะเข้าใจอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆแต่ว่าจริงๆแล้ววิธีการฮีลใจของอายคือแบบมีเยอะมากมีแบบการพูดคุยกับคนการได้แบบ อยู่เงียบๆคนเดียวบางครั้งคือมันแล้วแต่เลยอ่ะแบบไอค่อนข้างมีวิธีการฮีลใจเยอะมากค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปัจเจกเนาะทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนกันใช่หาวิธีการฮีลใจของตัวเองให้ สำหรับไอว่ามันสำคัญมากๆเลยนะคะขั้นตอนแรกเลยอ่ะแบบ observe จิตใจตัวเองก่อน observe จิตใจตัวเองคือ มนุษย์เราอ่ะจะแบบเราจะรู้เรื่องเยอะมากนะรู้เรื่องข้างนอกเยอะมากเราส่งจิตออกข้างนอกเยอะมากแต่เราอ่ะไม่เคยส่งจิตเข้ามาตัวเราเลยขนาดเราอยู่กันอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราหายใจเข้าหรือเราหายใจออกมันมีบางสภาวะที่ไอเอาตัวเองเข้าไปเพื่อเหมือนแบบไป observe ตัวเองจริงๆแบบไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งสมาธิแบบอย่างท่านของท่านโกเอนกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเนี่ยเดี๋ยวไอกำลังจะไปคือเชื่อไหมว่าเราสามารถนั่งจนเรา เห็น vibration อะแรงสั่นสะเทือนตรงปลายจมูกอะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้สามารถว่าจะต้องทำได้แบบโอ้โหตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอก็พยายามจะฝึกอย่างน้อยคือมันเป็นอะไรที่เราทำได้ในขณะที่เรามีสติรู้ตัวอ่ะพูดไปยาวมากเลยคือจะบอกว่าก่อนที่เราจะฮีลใจได้เราต้อง observe ตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราอะรู้สึกยังไงเพราะว่าถ้าเราไม่รู้สึกว่าเรามีความสุขหรือไม่มีความสุขอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติยังไงแต่ถ้าเรา observe แล้วเราเห็นว่าตอนนี้เราทุกข์นะเราไม่มีความสุขนะก็จงออกไปหาว่าอะไรล่ะที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยค่ะแล้วอย่างที่บอกย้อนกลับไปข้อแรกคือแล้วอะไรที่ทำให้เราอ่ะมัน happy เพราะแต่ละคนมีกิจกรรมเหล่านั้นไม่เหมือนกันจริงๆงานเนี้ยไอว่าจะเป็นการได้ค้นหาอะไรบางอย่างด้วยก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ
ก็ จริงๆเหมือนตะกี้ที่คุยก็ บางทุกวันเนี้ย สังคมมันเครียดตั้งแต่ทุกระดับนะครับคือไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วเครียดคือเด็กวัยรุ่น เด็ก เล็กคือเด็กวันก่อนเนี่ยผมกลับบ้านมาแบบเครียดๆแล้วผมก็เจอลูกชายผม4 ขวบ เขาก็บอกว่าเขาเครียดมาก เพราะว่าเขากินข้าวไม่หมด
อืม
แล้วเขาก็บอกคือบอกแม่ว่าเขาไม่อยากกินข้าวไม่หมดเลย คือปัญหาของแต่ละคนน่ะมัน บอกว่ามันใหญ่เล็กต่างกันแต่ว่าจริงๆเรื่องกินข้าวไม่หมดมันอาจจะใหญ่มากสำหรับใครสักคนหนึ่งหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานก็อาจจะ ใหญ่สำหรับใครบางคนคือแต่ละคนความเครียดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วฉะนั้น เราควรจะกลับมาคุยกับตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ คุยเหมือนที่น้องอายบอกเนี่ยคือคุยกับตัวเองเพื่อตรวจสอบว่าเรารู้สึกอะไรเนี่ยเราจะได้ ไปบรรเทามันได้ง่ายขึ้นว่าให้มันตรงจุดเลย
จริงๆงานนี้มีจัดตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่2มีนาค่ะที่สามย่านมิตรทาวน์ Soul Connect Space นะคะเป็นอะไรที่สำคัญเราเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นงานที่เหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆคืออยากให้ทุกคนน่ะแบบกลับมา observe ตัวเราเองเราส่งจิตออกไปข้างนอกเยอะแล้วลองมาส่งจิตเข้ามา สำรวจตัวเองผ่านกิจกรรมเหล่านี้ ซึ่งมันไม่ใช่การแบบแค่ meditate อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีอีกหลาย solution มาก นี่เป็น solution ที่สนุก แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจเยอะแยะค่ะ ก็สามารถเช็คตารางได้ว่ามีบุคคลที่น่าสนใจเข้ามาพูดอะไรเรื่อง topic อะไรวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาฟังได้นะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
งาน Soul Connect Fest เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้ว แล้วก็ ทราบว่ามันได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันดีขึ้นมากเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับแปลว่ามันเป็นการสะท้อนบางอย่างว่าสังคมต้องการสิ่งนี้ยังไง
อืม
ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก ฟังผลงานเพลงใหม่ผมก็มาเดินในงานนี้น่าจะได้ยินเพลงใหม่ครับผมชื่อเพลงพบเพื่อนใจ
พบเพื่อนใจ
เดต้านิวส์ ครบสดทุกข่าว